สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมก็ลงคลิปเล่าเรื่องตัวการเปิดตัวของ Apple เนาะก็คือเปิดตัว iPad Air แล้วก็ iPad Pro ที่ผ่านมาเนาะซึ่งนั้นเราก็บ่นว่าเออแม่งไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับ เป็น spec bump อะไรเงี้ย วันนี้เนี่ย วันนี้คือณวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็เช้านี้ตื่นมานะครับ ก็เรียกว่า รีวิวเวอร์ฝั่งอเมริกาฝั่งแคนาดาแถวๆนั้นนะครับ ก็คือลงคลิปรีวิว iPad Pro ฉ่ำเลยจ้า ก็คือ โอ้ย อยากได้แล้วจ้า เมืองไทยเมื่อไหร่จะขายจ้า ก็นั่งคุยกับเพื่อนแหละ เพื่อนบอกว่าก็น่าจะประมาณอีก สามสี่ อาทิตย์ต่อจากนี้อะไรเงี้ย เมืองไทยก็น่าจะเริ่มเปิดขายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ รอดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่านะ ก็อยากได้แล้วนะครับ ดูคลิปแล้วก็แบบ โอ้ย iPad เครื่องเก่ามันสั่นแล้วอะมันเชื่อมันเชื่อมันต้องมีแล้ววะ <laughs> เออ อะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นในเรื่องของตัวชิปตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือตัวชิป เอ็ม โฟร์ นะครับ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มี เหมือนกับเป็นคะแนนหลุด จาก Geekbench นะครับ ก็คือมีเหมือนกับน่าจะมีคนไป test ใน Geekbench แล้วก็ submit คะแนนขึ้น submit คะแนนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบมีคะแนน Geekbench เนี่ยหลุดออกมาของ เอ็ม โฟร์ นะครับ รันอยู่บน iPad Pro นะครับ ซึ่ง คะแนนเนี้ย ผมพูดเลยว่าน่าสนใจ มากๆ แต่ก่อนที่เราจะดูคะแนนนะครับ เรามาเล่าถึง configuration แล้วก็สิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงภายในตัวชิป เอ็ม โฟร์ นี้กันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือจำนวน core configuration นะครับ เอ่อใน เอ็ม โฟร์ เนี่ยเราจะมี หก efficiency core แล้วก็ สี่ performance core แล้วก็ สิบ จี พี ยู หรือว่า ซี พี ยู เนี่ยก็คือมีทั้งหมด สิบ core สิบ core สิบ จี พี ยู อ่ะเล่าแบบนี้ง่ายๆแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในชิป เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันใช้ หก efficiency core แต่ว่าตัวก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น สี่ efficiency core นะครับ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของ multi core performance นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่า มันจะเกี่ยวมากน้อยขนาดไหนคือเรื่องของการประหยัดพลังงาน เพราะว่าตัวชิป ตัว core ที่เป็น efficiency core เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะกินไฟน้อยกว่า ซึ่งงาน housekeeping หลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นใน operating system หรือว่า task ที่มันไม่ได้ใช้ทรัพยากรมากในในแอปพลิเคชันต่าง ๆ เนี่ยมันมันเริ่มทำงานเป็น multi core มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้มีการประหยัดไฟได้มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมแค่ตั้งสมมติฐานเฉย ๆ นะครับ ยังไม่เคย test บนบนแบบ production system จริง ๆ นะครับ ว่ามันมันมันมีผลมากน้อยหรือมันไม่มีผลเลยมากขนาดไหน แต่ว่าผมเดานะครับว่าการเพิ่ม efficiency core เนี่ยมันทำให้การประหยัดพลังงานค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็ performance core ของตัว ตัว Apple Silicon เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างแข็งแข็งพอสมควรแล้วนะครับเพราะมันเลยทำให้มันสามารถ scheduler สามารถ shift งานไปมาได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพต่อพลังงานมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะอ่ะถัดไปนะครับที่ได้รับการปรับปรุงนะครับจากที่ Apple เคลมขึ้นมานะครับก็คือเรื่องการทำ branch prediction นะครับที่มันทำได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์มานะครับ branch prediction นะครับคือการที่ ซี พี ยู เนี่ยมันจะพยายามเดาว่า instruction หรือว่าคำสั่งถัดไปที่มันจะต้อง run เนี่ยมันคืออะไรนะครับเพื่อที่จะโหลดสิ่งนั้นเนี่ยมาเตรียมไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าเฮ้ยคำสั่งถัดไปเป็นสิ่งที่มันคิดไว้มันโหลดมาเตรียมไว้แล้วมันก็แค่รุบเข้ามารันต่อได้เลยลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าสมมติมันไม่ใช่ มันก็ต้องกลับไปอ่ะโหลด instruction ตัวนั้นมาโหลดข้อมูลที่ต้องใช้มา แล้วก็มาแปะแล้วค่อยรันแบบนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ overall performance ของ ซี พี ยู เนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กับตัว Apple Silicon นะครับ เกิดขึ้นกับทุกๆ ซี พี ยู บนโลกนี้นะครับ ที่ที่เป็น generation ใหม่ๆ ไม่ไม่ใหม่มากแหละ นาน หลายสิบปีแล้ว เราเรามีการทำ branch prediction นะครับ ใครใครเรียนพวก ซี พี ยู design ใครเรียน operating system อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเคยได้ผ่านเรื่องของการทำ branch prediction นะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ได้รันจากบนลงล่างเสมอไป เรามี condition ก็ต้อง jump ใช่ไหมครับ เรามี repetition หรือว่าเรามี loop มันก็ต้องเกิดการ jump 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 ไปมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ branch prediction เนี่ยมาเลยช่วยทำให้เพิ่ม performance ของ ซี พี ยู ได้มหาศาล ซึ่งขึ้นกับ algorithm ในการทำ branch prediction นะครับว่าคุณมี algorithm ในการทำ branch prediction ที่ดีขนาดไหน มันมีโอกาส hit หรือว่ามีการเดาได้ถูกต้องเนี่ยสูงขนาดไหน ยิ่งสูงก็ยิ่งส่งผลต่อเรื่อง performance ที่ดีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัว branch prediction คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกจริงๆเนี่ย ให้เรานึกภาพเหมือนเวลาหมอผ่าตัดนะครับ แล้วก็จะมีพยาบาลส่งเครื่องมือใช่ป่ะ ซึ่งถ้าพยาบาลส่งเครื่องมือคนนั้นน่ะ รู้เรื่องเก่ง เขาก็สามารถที่จะเตรียมเครื่องมือ แล้วก็พอหมอกำลังจะอ้าบะอะพยาบาลแปะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ลักษณะแบบนี้ทำให้การผ่าตัดมันมีความ efficient มากขึ้น มันมีความง่ายมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ ก็ให้ให้มองภาพแบบนี้แล้วกัน อันนี้คือเรื่องของ branch prediction เนาะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ Apple เติมขึ้นมาให้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาปรับปรุงในเรื่องของ เอ็ม แอล Accelerator หรือว่า Machine Learning Accelerator นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าไส้ของมันจริงๆอ่ะมันมันมี instruction พิเศษอะไร ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น SIMD operation หรือเปล่า หรือหรืออะไรแบบนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าตัว เอ็ม แอล Accelerator เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นฝั่ง Neural Network หรือพวกนี้มันก็จะมี Neural Engine รออยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าอันนี้ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะแล้วมันข้างในมันคือ instruction ประเภทไหนมันทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาเพิ่มเติมดูก่อนนะครับอ่ะทีนี้แยก core กันแล้วนะครับ แยก core ในส่วนของ performance core เนี่ยเขารองรับการทำ decode instruction ที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้น มีความกว้างมากขึ้นนะ เรื่องของ SIMD หรือว่า single input multiple data เนี่ย single instruction multiple data เนี่ย มันก็จะทำได้ดีขึ้น ซึ่งผมเคย test ในตัว เอ็ม วัน Max มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า SIMD Operation บน Apple Silicon แม่งดุดันแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครแบบ สุดๆ สุดเลย คือถ้าใครเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วทำงานกับ Data มหาศาล แล้วสามารถ run SIMD Operation ได้นะครับ แนะนำว่าให้เขียนเพื่อให้มันรองรับ SIMD Operation นะครับ ซึ่งใน Python เองอะไรเงี้ยเขาก็จะมี library ที่มันสามารถรองรับได้ เช่น Pandas ก็รองรับได้นะครับ ก็เขียนเป็น SIMD Operation ก็จะ ง่ายต่อการทำงานมากกว่า ผมเคยเขียนบล็อกรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกลับไปอ่านได้นะครับ และในส่วนของ Efficiency Core นะครับ มีการปรับปรุง Execution Unit ก็ เขาบอกว่า deeper execution unit อันนี้ผมขอไม่ลง detail แล้วกัน เพราะว่ามันจะมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ คือ overall แล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานทั่วๆไปนะครับ ในเรื่องของ efficiency core ทำให้ใช้พลังงานน้อยลง process ได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนของ จี พี ยู นะครับ จริงๆ ผมคิดว่าน่าจะจุ๊บ Architect บางส่วน ส่วนใหญ่ๆเลยแหละของ เอ็ม ทรี มาทั้งหมดนะครับ รองรับ Dynamic Caching รองรับ Ray Tracing รองรับ Mesh Shading นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เราเจอได้ในตั้งแต่ เอ็ม ทรี ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ Neural Engine นะครับ มี สิบหก core เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับปรุงให้แรงขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้นแบบที่ผมบอก ซึ่งไม่ได้แรงขึ้นจาก เอ็ม ทรี แบบมหาศาลมาก เพราะแต่แต่แต่สิ่งที่ Apple โฆษณา มันคือเทียบกับ หกสิบ เท่าอ่ะ มันคือเทียบกับ first generation ของ Neural Engine ที่มันอยู่ใน เอ สิบเอ็ด เอ สิบสอง ประมาณนั้นนะ ซึ่งมันไกลมากเลยถูกไหมซึ่งมันก็เลยไม่แปลกที่มันจะแรงขึ้นแบบ หกสิบ เท่าอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ถ้าคุณเทียบกับ เอ็ม ทรี มันมันไม่ได้แรงขึ้นแบบ significantly แบบ oh my god รู้สึกขนาดนั้น แล้วก็อย่างที่บอกก็คือแอปพลิเคชันที่รองรับ Neural Engine เรายังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น จนทำให้เรารู้สึกว่าการเพิ่ม Neural Engine เพิ่ม performance ของ Neural Engine ขึ้นไปเนี่ยมันมัน มันส่งผลต่อชีวิต การใช้งานมากขนาดนั้น อ่ะ พูดแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ในส่วนของ เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็จะมีการปรับปรุงไส้ในนะครับในไม่ที่ประสิทธิภาพ แล้วก็ทั้งในแง่ความแรง แล้วก็ในแง่ของการใช้พลังงานที่น้อยลงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ performance ต่อพลังงานอะหรือว่าที่เขาพูดว่า performance per watt อะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครชนะ Apple ได้ใน ใน generation นี้เลย คือ คือผมยอมรับว่า Apple อะทำเรื่องนี้ได้ดีมาก เรื่องของการใช้พลังงาน มันทำได้ดีมากๆ จริงต่อ performance นะทำได้ดีมากๆ จนแบบ industry leading แล้วอ่ะ อันนี้มันคือโหด โหดจริงนะครับ โดยเฉพาะ ที่เขาเคลมในตัว เอ็ม โฟร์ ว่าเขาสามารถใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับ เอ็ม ทู คือส่วนหนึ่งเนี่ย โอเค อาจจะเป็นเรื่องของการ optimization ตัว ซี พี ยู ตัว instruction อะไรหลายๆอย่างให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือมันเกิดจากการที่เขาเปลี่ยนการใช้ architect จาก ห้า นาโนเมตร เป็น สาม นาโนเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้พลังงานมันก็เลยจะน้อยลง เพราะว่าจุดที่มันเชื่อมต่อมันจะสั้นลง เพราะว่าทุกอย่างมันชิดกันมากขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราไปดูคะแนน Geekbench Score ที่ออกมานะครับ ก็เรียกว่าน่าตกใจพอสมควรเลยนะครับ โดยที่ Single Core เนี่ยทำได้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ Multi Core เนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คือถ้าเราเอาไปเทียบกับ SoC ที่ เป็นรุ่นแบบก่อนหน้านี้นะครับ อย่างอ่ะอย่างตัวที่ผมใช้ใน เอ็ม วัน Max ตอนนี้ที่ผมใช้ตัดต่อคลิปตัวนี้นะครับ เอ็ม วัน Max เนี่ย เอ็ม วัน Max Multi Core ผมได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ เทียบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บน เอ็ม วัน เอ็ม โฟร์ ปกตินะครับ ก็คือเรียกว่าชิบหาย เอ็ม โฟร์ ปกติอะ เอ็ม โฟร์ ตัวปกติที่อยู่บนที่อนาคตอาจจะอยู่บน MacBook Air อยู่บน iPad Pro และอนาคตอาจจะอยู่บน iPad Air อีกอ่ะคือมึงแรงกว่าแล็ปท็อปที่กูใช้ แล้ว <laughs> ชิบหาย <laughs> ชิบหาย แล้วต้องอย่าลืมนะทุกคนว่า Core Configuration ของ เอ็ม วัน น่ะ มันเป็น สอง efficient แปด performance คือมีคนกล้ามใหญ่ แปด คน มีคนตัวปกติ สอง คน แต่ E เอ็ม โฟร์ อ่ะ มันมีคนกล้ามใหญ่ สี่ คน แต่มันมีคนปกติ หก คน คือ ฮัลโหล การใช้พลังงานคือคนละเรื่องนะครับ คนละขุมเลย ผมพูดเลยว่าการใช้พลังงานคนละขุม แล้วก็ performance แม่งดีกว่าจนน่าตกใจ ค่อนข้าง ค่อนข้างน่าตกใจในสกอร์ที่ออกมามากๆนะครับ คือมันตกใจเพราะว่าถ้าคุณเทียบกับ เอ็ม วัน Max อะ อย่างตัวนี้ผมใช้ อย่างเงี้ย ผม ผมจะเห็นค่อนข้างชัดเพราะผมใช้อยู่นะครับ ซึ่ง เออมันผ่านไปแค่แบบ สามปีป่ะ สองสาม ปีอะ มัน มันทำได้ขนาดนี้ มัน มันรู้สึกแบบ mind blown มากๆ แต่ถ้าคุณเทียบกับตัว เอ็ม ทรี เนี่ย มันจะเพิ่มอีกมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็โอเค ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ คือส่วนหนึ่งที่มันทำให้ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย มันแรงได้ขนาดนี้ จริงๆ ส่วนหนึ่งผมมองว่ามันเป็นเพราะในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตแบบ สาม นาโนเมตร ตัวใหม่ของ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ จริงๆ อย่าเรียกว่าตัวใหม่ละกัน เออ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คือต้องเข้าใจนี่ก่อนว่า พอเวลาเราสเกลทรานซิสเตอร์นะครับ ให้มันเล็ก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 ลงไปมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งย่อได้ยากขึ้นมากเท่านั้น เหมือนถ้าคุณ ถ้าใครเคยจำได้นะครับ มันจะมีกฎของมัวใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีตืดๆอันนั้นไปเรียนเอานะครับ แต่ว่าถ้าคุณลองสังเกตระยะเวลาในการย่อทรานซิสเตอร์ลงไปเรื่อยๆเนี่ย สมมตินะจากช่วง เจ็ด นาโนเมตร เป็น ห้า นาโนเมตร กับ ห้า นาโนเมตร เป็น สาม นาโนเมตร เนี่ย เราใช้เวลาต่างกันค่อนข้างพอสมควร หรือแม้กระทั่งว่าจาก สิบ กว่านาโนเมตร ลงมาถึง เจ็ด หลัก หลัก เจ็ด นาโนเมตร หลักเลขหลักเดียวเนี่ย เราใช้เวลาแบบแป๊บเดียวมากๆนะครับในการย่อส่วน แต่พอแบบเราเริ่มย่อแบบเล็ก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 ลงไปเลย มันจะยิ่งใช้เวลานาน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 มากขึ้น เพราะว่ามันมีความยากมากขึ้น มันต้องมีเทคโนโลยีในการที่จะผลิตให้มันได้ ที่คุณลองคิดภาพดูนะแบบ ตัวสมมุตินะ เกตอันนึงคุณอาจจะเล็กระดับแบบ สาม นาโนเมตรอ่ะ คือเล็กมากนะ แล้วต้องใช้เครื่องเลเซอร์ที่มันเครื่อง อี ยู วี ที่มันยิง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 ลงไป แล้วมันต้องขยับแบบทีละ หนึ่ง นาโนเมตร สอง นาโนเมตร สาม นาโนเมตร หนึ่ง นาโนเมตร สอง นาโนเมตร คือ คุณลองคิดดิ แขนแม่งขยับทีละหนึ่งนาโนเมตรอะแม่งไม่ง่ายเลยนะ เพราะการผลิตชิปยิ่งเล็ก ยิ่งยาก ยิ่งแพงนะครับ โดยปัจจุบันเนี้ย cutting edge technology ที่มีผลิตอยู่ณวันนี้นะครับบนโลกนี้ที่เราใช้ขึ้น production line แล้วเนี่ย มีอยู่ที่สามนาโนเมตรนะครับ ซึ่ง เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็เป็นชิปที่รันอยู่บนสามนาโนเมตร เอ็ม ทรี ก็เป็นชิปที่รันอยู่บนสามนาโนเมตร แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยครับก็คือตัว เอ็ม ทรี เนี่ยมันเป็นสามนาโนเมตรใน generation แรกของ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันเป็นสามนาโนเมตรใน second generation ของ ที เอส เอ็ม ซี เหมือนกันนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันส่วนใหญ่ของ first generation แล้วก็ second generation เนี่ยมันคือเรื่องของ yield การผลิตที่มัน second generation เนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นนะครับ การใช้พลังงานที่น้อยลงนิดนึง แล้วก็ performance ที่ bump มากขึ้นนิดนึงนะครับ เรื่องเรื่องพวกนี้คือเรื่องปัจจัยใหญ่ ๆ ที่ที่มันมีความแตกต่างกันเอ่อกับอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกันและผมคิดว่ามันเป็น factor สำคัญแบบสำคัญมาก ๆ คือเรื่องของ อี ยู วี layer นะครับ คือให้เรานึกภาพง่ายๆว่า เวลาเรายิงเพื่อจะสกัดผลิต ซี พี ยู อะครับ มันจะมีเหมือนกับชั้นอะชั้นของมันชั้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 นซึ่งตัว first generation เนี่ย มันจะมีแบบ layer ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า Apple เนี่ยจะเลือกที่จะผลิตชิปใน generation ตรงนั้นเนี่ย เขาจะต้องดีไซน์ใหม่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับตัว second generation ที่มันใช้จำนวน layer เนี่ยพอๆกับรุ่นก่อนหน้า เจ็ด นาโนเมตร แล้วก็รุ่นถัดไปในอนาคตที่กำลังจะออกมานะครับ ทั้ง third generation หรือ fourth generation ที่กำลังจะออกมาเนี่ย มันมีจำนวน อี ยู วี layer เนี่ยประมาณใกล้ๆกับ second generation เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Apple ก็แทบจะไม่ต้องดีไซน์ใหม่อะไรมาก แต่ถามว่าแล้วทำไมทำไมทำไม Apple เนี่ยตอนที่ออก เอ็ม ทรี เนี่ยถึงยอมที่จะใช้ตัว first generation เอาจริงๆป่ะเราคิดว่าทุกๆคนเลยอะ Qualcomm Google Apple ทุกคนเนี่ยน่าจะ aim for second generation หมดเลย ไม่มีใคร aim for first generation เพราะอย่างที่บอกคือมันมันจะต้อง redesign ชิปในหลาย ๆ จุดมันซึ่งการ redesign ใหม่มีค่า อาร์ แอนด์ ดี มีค่าดีไซน์ต่างๆ การผลิตที่ yield ค่อนข้างต่ำราคาสูง มันมันไม่คุ้มค่าถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะ aim ไปที่ second generation แต่ปัญหาคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี ติดปัญหาในการผลิตตัว second generation นะครับทำให้ในปีที่แล้วเนี่ยชิป second generation เนี่ยก็เลยออกมาค่อนข้างช้ากว่าที่ ที เอส เอ็ม ซี ได้ได้ประกาศไว้นะครับ ส่วนหนึ่งมันเลยคิดว่า หรือจริงๆแล้วที่ Apple เลือกที่จะใช้ first generation third nano สาม nanometer เนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าผมคิดว่านะ Apple เนี่ยน่าจะอยากแบบเคลมว่า เอ้ย กูเป็นสามนาโนเมตรเจ้าแรกของโลกนะเว้ย ก็เลยแบบยอมที่จะ redesign บางส่วน แล้วก็ผลิตตัวชิปที่เป็นสามนาโนเมตร first generation ออกมานะครับ ก็ก็เลยคิดว่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นพอในปีนี้ เอ็ม โฟร์ ออกมาเนี่ย ตอนนี้ second generation ของสามนาโนเมตรเนี่ยมันพร้อมผลิตแล้ว ก็คือใช้ได้จริงแล้วแบบผลิตได้ขึ้น production line สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมก็เลยคิดว่า ปีนี้ เอ็ม โฟร์ ที่ออกมาตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันคือ เอ็ม ทรี อย่างที่มันควรจะเป็น มันคือ เอ็ม ทรี โดยที่ ไม่มีใครพลาดอะนึกออกปะคือเป็น เอ็ม ทรี แบบที่ว่า ที เอส เอ็ม ซี ผลิตได้ตามที่ Apple ต้องการ แล้วก็ Apple ใส่เทคโนโลยีตามที่ Apple ต้องการ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพอมันย้ายลงมาสามนาโนเมตรแบบ จริงจังแบบที่ Apple แบบ bet ไว้อะจริงๆ แบบที่ Apple พนันไว้จริงๆ เนี่ย ผล การออกดอกออกผลของเทคโนโลยีมันจะเริ่มมีมากขึ้น มากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเออผมคิดว่าการที่ Apple เลือกที่จะ bet ตรงนี้เพราะว่า Apple เลือกที่จะผลิตสามนาโนเมตรแบบยกเครื่องอะ คือตั้งแต่ เอ็ม วัน มาใช่ไหมจนถึง เอ็ม ทู เอ็ม ทรี เนี่ย ผมคิดว่า Apple ไม่ได้ยกเครื่องอะไรมาก คือเหมือนกับค่อยๆ มีแบบ significant small improvement เล็กๆ เล็กๆๆๆๆแต่พอมาตอนนี้พอผมมาดูเรื่องของกระบวนการการผลิต ต่างๆ เนี่ย ผมเลยคิดว่า เอ็ม โฟร์ ตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวที่ Apple ค่อนข้าง เทกระจาดคาดหวัง พอสมควรแบบเททุกอย่างใส่ลงไปเท resource ทุกอย่างใส่ลงไปเพื่อทำให้แบบ เอ็ม โฟร์ มันเป็นตัวที่ ค่อนข้าง ก้าวกระโดด พอสมควรมีการยกเครื่องในหลายๆจุด พอสมควรเลยคือต้องเข้าใจก่อนนะว่า คือต้องอย่าลืมนะว่าตัว เอ็ม ทรี อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่เหมือนกับว่า เชี่ย ที เอส เอ็ม ซี แบบอยู่ดี ที เอส เอ็ม ซี บอกว่า เฮ้ย นายนายมันมันไม่ได้ว่ะ เชี่ยกูผลิต second gen ไม่ได้ว่ะ มึงเอา first gen ก่อนได้ปะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว Apple ก็ตอบเสือกเสือกตอบ yes ไง แล้วต้องนั่ง redesign ชิปใหม่ เพราะฉะนั้น performance improvement โอเค มันอาจจะดีมากขึ้น เพราะ ตัวสามนาโนเมตร จากห้าไปสามนาโนเมตร มันอาจจะดีขึ้น อ่ะ ซึ่ง มันดีขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่เมื่อเทียบกับ เอ็ม ทู นะ มันดีขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันมาเป็น เอ็ม โฟร์ ที่มันเหมือนกับมันเป็น สามนาโนเมตรที่ Apple คาดหวังอ่ะ มันดีกว่า เอ็ม ทรี อ่ะถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือพูดได้ง่ายว่าถ้าคุณเทียบกับ เอ็ม ทู อ่ะมันดีกว่าประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะ คือโหมันเป็นอะไรที่เฮ้ยพอมานั่งอ่านแล้วมันเฮ้ยมันน่าสนใจมากนะครับ ประกอบกับการที่ Apple เนี่ยเลือกเปิดตัว ชิป baseline เนี้ยกับ iPad เป็นอุปกรณ์แรก เลยทำให้เราคิดว่า เฮ้ย เชี่ย หรือว่า พอมัน Apple Overhaul หรือว่ายกเครื่องตัวชิปเซตข้างในใหม่เนี่ย หรือมันอาจจะ ที่เขาเปิดตัวกับ iPad เป็นตัวแรกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า เขา ตัว Pro ตัว Max ตัว Ultra เนี่ย มันจะต้องมี component อะไรบางอย่างใหม่หรือเปล่าที่เข้ามา introduce ลงไปในชิประดับแบบ Pro Max แล้วก็ Ultra ทำให้แบบมัน แรงแบบ หรือว่ามันมี option หรือว่ามันมี accelerator อะไรบางอย่างที่เข้ามาช่วยให้มันดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ คิดว่ามันน่าจะเป็น opportunity ที่ดีที่ Apple พยายามสร้างมันขึ้นมา เพราะว่าถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติ Apple เปิดตัว เอ็ม โฟร์ กับ Mac พร้อมกับเปิดตัวเปิด เอ็ม โฟร์ Pro เอ็ม โฟร์ Max มันก็จะว้าวแค่รอบเดียวถูกปะ แต่พอ Apple แบ่งความแบบว้าวอะ อ่ะ เอ็ม โฟร์ ประกาศพร้อมกับ iPad Pro อ่ะ ว้าวหนึ่งที เรียบร้อยแล้วสร้างกระแสได้หนึ่งรอบแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บ มาเปิดตัว เอ็ม โฟร์ Pro เอ็ม โฟร์ Max ว้าวได้อีกหนึ่งที แล้วไปเปิดตัว เอ็ม โฟร์ Ultra คุณก็ว้าวได้อีกหนึ่งที เนี่ยคือผมเลยคือมองว่า เฮ้ย หรือว่านี่มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ Apple เลือกเปิดตัว เอ็ม โฟร์ กับ iPad Pro แทนที่จะเป็น Mac สักอย่างหนึ่งก่อน เออ ก็เลยคิดว่าแบบนั้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ ทำไมในปีที่แล้วเนี่ย เปิดตัว เอ็ม ทรี ออกมา แต่ทำไม device หลายๆตัวถึงไม่ได้รับการอัปเกรดเลย อ่ะ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าปีที่แล้ว เอ่อ เอ็ม ทรี Ultra ก็บ่มี ใช่ไหมครับ ก็คือตอนนี้ Mac Studio ตัวท็อปสุดเนี่ย ก็ยังคงเป็น เอ็ม ทู Ultra ใช่ไหมหรือคือหลายๆ device เนี่ย มันไม่ได้รับการอัปเกรด คือหลายๆคนอาจจะมองว่า อ๋อ ก็ ก็มันก็แรง ก็ปล่อยปล่อยมันไว้ แต่จริงๆแล้วผมมองว่า เฮ้ย มัน มันควรต้องมี มีทุกๆรุ่นในทุกๆ generation หรือเปล่า มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย มันหายไปแบบ เอ็ม ทรี Ultra แหว่ง อะไรอย่างเงี้ย แหว่ง เพราะว่า อ๋อ ก็มันแรงอะไร ผมว่ามันไม่ใช่เหตุผลน่ะ คือผมมองว่าเหตุผลจริงๆอ่ะ มันคือเรื่องของกระบวนการการผลิตที่ผมว่ามันนั่นแหละ ก็คือ เอ็ม ทรี เนี่ย มันเป็น first generation สาม นาโนเมตร ซึ่งมันมี yield ค่อนข้างต่ำ ราคาแพง ผลิตได้ยากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยมองว่าเหตุที่ Apple ไม่อยากผลิตตัว ตัว die ขนาดใหญ่ หรือว่าตัว เอ็ม ทรี Ultra ขึ้นมาใน ใน สาม นาโนเมตร first generation เนี่ย มันเป็นเพราะว่า เพราะว่าเรื่องของราคา เรื่องของ yield เรื่องของประสิทธิภาพนี่แหละ ผมเลยคิดว่าในปีปีนี้อาจจะมีการแบบ refresh เจ้าตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย ให้มี เอ็ม โฟร์ Ultra เอ็ม โฟร์ Max เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ย ผมว่ามาแน่ และคิดว่าน่าสนใจจากที่ผมเล่าเมื่อกี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าแม่งจะเป็นยังไงต่อไป ผมบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย Apple แม่งรัชดาลัยอ่ะ อ่ะ ผมพูดเลย Apple แม่งรัชดาลัยแน่นอน คือมีชิป มีชิปออกมา มึงเสียค่าชิปแล้วอ่ะ มึงต้องมี product อ่ะ ถ้ามึงไม่มี product แล้วมึงใช้อะไรใช้ชิปอ่ะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย product ปีนี้ผมคิดว่า Apple เล่นใหญ่รัชดาลัยแน่นอน คือพวก MacBook ที่ออกมา Mac Studio iMac Mac mini เนี่ย ผมคิดว่ามี มี expectation ประมาณหนึ่งเลยว่าแบบอาจจะทั้งหมดเนี้ยอาจจะได้ใช้ เอ็ม โฟร์ ในในตระกูล เอ็ม โฟร์ เนี่ย ผมว่าสิ้นปีเนี้ยถึงสิ้นปีนี้น่าจะอัปเกรดไปเกือบๆหมดแล้ว ส่วน iPad Air เนี่ย อืม อย่างที่ผมบอกว่า เอ๊ะ สิ้นปีนี้เนี่ย ถ้าเขาจะเปิดตัวตัวใหม่เนี่ยนะ อืมมาตอนนั้นผมพูดว่ามันจะเป็น เอ็ม ทรี ใช่ป่ะ แต่พอผมมาดูเรื่องของการผลิตชิปตรงนี้เทคโนโลยีการผลิตชิปต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า ที เอส เอ็ม ซี ไม่น่าจะอยากผลิต first generation เยอะ คือเขาอาจจะผลิตให้แค่ Apple เจ้าเดียวเลยตอนนี้ เพราะว่าไม่มีเจ้าไหนใช้เลยนะ ไอตัว first generation สามนาโนเมตรเนี่ยไม่มีเจ้าไหนใช้ มีแค่ Apple ใช้เจ้าเดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ที เอส เอ็ม ซี น่าจะอยากผลิตแค่แค่ตรงนี้เพื่อให้ Apple เฉยๆอะแล้วก็จบรีบจบ รีบปิดงานรีบจบปิดจ็อบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยคิดว่า เอ๊หรือ iPad Pro iPad Air ขอโทษ iPad Air ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่เนี่ย เอ๊หรือว่าเขาจะไปใช้ เอ็ม โฟร์ หรือเปล่า ซึ่งถ้าเขาใช้ เอ็ม โฟร์ จริง เขาก็ควรจะต้องไปออกปีหน้าถูกปะซึ่ง เอ็ม ห้า ต้องออกแล้วถูกปะเพราะว่าถ้าออก เอ็ม โฟร์ สิ้นปีนี้ อ้าว แม่งก็จะทับลายกับ iPad Pro ปะแล้วแล้วคุณจะซื้อ iPad Pro ทำไม เออ อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าถ้า iPad Air จะออกเนี่ย ผมว่าสิ้นปีนี้แม่งไม่มาละเว้นแต่ เอ็ม ห้า จะออก แล้วไปแล้วไปออกปีหน้าแทนอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อให้มันมีความเหลื่อมของ generation gap ประมาณหนึ่งเทือกๆนั้นก็อาจจะต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย